สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับเออเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว isuzu d-max เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น super platinum นะครับ อ่าผมจะอ่านี่นะเดี๋ยวเดินดูให้พาเดินดูแล้วกัน นี่นะครับ เดี๋ยวผม พาเดินดูรอบคันนะฮะประมาณนี้เลย นี่นะครับ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด ปลั๊กข้างนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ได้เป็นแม็กขอบสิบห้านะ อืม นี่นะครับ super platinum แท้นะโอ้ทะเบียนสวย ถ้าใครอยากได้ทะเบียนนี้นะ ไปโอนที่เพชรบูรณ์แนะนำนะครับ ทะเบียน เก้าพัน นี่ เก้าพัน ทะเบียน เก้าพัน <laughs> ไม่ใช่ขาย เก้าพัน นะครับ งั้นผมขายรถคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกัน นี่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทะเบียน เก้าพัน ก็ลงท้ายด้วยเก้าหมดเลย <laughs> สวยๆนะครับเพื่อนๆ ผมเคยรีวิวแล้วล่ะฮะรถคันนี้ตอนแรกมันใส่เป็นแม็กขอบสิบแปด ไม่สวย มันลองดูมันไม่สวยผมเลยไปซื้อแม็ก แม็กกระยางมา หกพันห้าร้อย มาใส่ใหม่ ไม่เป็นไรก็ขายในราคาเดิมมันนั่นแหละครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ รถเครื่องดีนะครับ ภายในสวย ภายในหุ้มเบาะหุ้มอะไรให้ใหม่หมดละ ก็จะมีสีสันริ้วรอยบ้างนะครับ นี่เป็นกระจกมือหมุนนะครับคันนี้ นี่นะครับ นี่เนาะ ภายในสวย ไม่มีแตกลายงานะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับโอ้เครื่องดีนะคันนี้อัตราเร่งดี ที่สำคัญมันได้ super platinum ครับแสนแปดหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับ นี่ นิ่งครับอ่ะเครื่องนิ่งกิ๊บเลย เครื่องนิ่งดีนะเพื่อนๆนิ่งเลยเงียบกิ๊บเลย อ่าเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะฝากระโปรงครับ พวกซอกเนี่ยเดิมหมดทุกอย่างเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย อ่าหม้อน้ำมีเนียมเรียบร้อยปีสองพันสิบเอ็ดเพจเดิมไม่เย็บใหม่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลย นี่เนาะ ไม่ไถนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยฮะ ถือว่าสวยแหละใช้ได้เลยนะครับ นี่ ไอเนี้ยที่มันใส่ฝาครอบไม่ได้เพราะมันใส่ท่อตัวนี้ท่อข้ามตัวนี้มานะครับ <laughs> มันไม่ได้แต่งซิ่งแต่งอะไรนะครับ เพื่อนๆเอางี้ดีกว่า นี่แอร์เย็นนะครับ ทุกอย่างปกติครับนี่นะครับ อันนี้ นี่ไง นี่ไงสวยๆเลยเดี๋ยวดับเครื่องก่อน นี่นะครับ ไอ้ชา อ่าเนี่ย สีสันเหรอสีสันตีไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับรถมันไม่เคยทำสีด้วยนะผมทำสีฝาท้าย เก็บนิดหน่อยนี่นะครับมีบุบปิบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ เน้นย้ำเลยคือไม่น่าเกลียดนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับใครสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์เจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหกสามนะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนี่นะครับ ได้ super platinum ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับก่อนเป็น all new นะเพื่อนๆนี่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์แปดหกสามผมเป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการเต็นท์อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อ ลืมลืมย้ำไปนะครับ จะส่งได้ทั่วไทยนะครับไม่มีปัญหานะครับ ขอแค่ขอแค่ชอบแค่นั้นแหละฮะไม่มีปัญหาเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ